สวัสดีครับ เมียงกะละบานี่ฮาวลาวซื่อ <laughs> พบกับผมอีกแล้วนะครับจะโอ้คนบ้าบอนครับบอนสีคนบ้าบอนนะครับช่องเดิมครับกดติดตามยังครับพี่น้อง วันนี้มานำเสนอนี่ ตู้อบบอนสีนะครับ หรือว่าตู้อนุบาลบอนสีนะครับ จากที่เราผ่าหัวบอนอะครับเออจากผ่าหัวบอนแล้วปุ๊บแล้วก็ให้มันออกมานิดนึงแล้วก็เราก็เข้าตู้อบเลยครับมันจะโตไวครับตู้นี้ผมโมดิฟายมาเองรับประกันได้ครับจากช่างโอโมดิฟายและความคิดเอาไอเดียมาจากไก่ไก่น้อย ที่มันอบใช้ไฟนะครับให้มันแข็งแรงอันนี้ก็เป็นการสังเคราะห์แสงไม่ใช้ดวงอาทิตย์บ่ใส่ดวงอาทิตย์บ่ใส่ดวงอีเกิ่งแต่ใส่หลอดไฟเอานะครับให้มันร้อนคือตัวบอนนะครับมันจะโตประมาณคูณสิบครับใหญ่ก่อนที่เอาเขาธรรมดาสิบเท่าอันนี้เข้าเจ็ดวันได้เอาออกไปขายได้เลยครับต้นละสี่สิบบาทหรือห้าสิบบาทเลยครับพี่น้องเอานำไปใส่ได้ครับสำหรับคนที่บอนโตไม่ทันครับบอนโตไม่ทันขายสูตรผมลองมาแล้วสำเร็จจะมีหลอดไฟครับเชื่อผมโตไวคูณสิบครับครับเนี่ยจะเป็นตู้ปลาเก่าครับที่ผมเอาโมดิฟายเพราะว่าเลี้ยงปลามันตายตายหมดเลยครับ <laughs> ก็เลยมันขี้เกียจทำอะไรก็เอาไว้นี่แหละครับแล้วก็เลยมาเลี้ยงบอนสีก็เห็นมันอยู่เฉยๆก็เลยลองดูแล้วก็ดูข่าวอะไรนะเห็นไก่ไก่มันอบอบแสงแล้วก็มันก็จะแข็งแรงว่ามันไม่มีแม่ใช่ไหมครับอันนี้ก็ลองดูลองโมดิฟายเอาหลอดไฟมาใส่ครับนี่ครับหลอดไฟมาใส่ให้มันเป็นความร้อนเนี่ยจะปิดเนี่ยปึ๊บแค่ใส่แค่เปิดเปิดแช่วันละชั่วโมงถึงสองชั่วโมงครับเพื่อจะให้มันสังเคราะห์แสงครับให้มันร้อนแล้วมันก็จะคายน้ำมันก็จะดูดน้ำให้ตัวไปแล้วก็เราไม่ต้องเอาเยอะนะครับเดี๋ยวมันจะสูงแล้วมันก็จะยาวมันจะไม่สวยครับเนี่ยเราแค่เอาให้มันโตขึ้นมาเฉยๆครับเอาแค่นี้ปุ๊บแล้วก็เอาออกไปข้างนอกเลยครับแล้วก็จะโตไวครับ อันนี้แค่ เจ็ดวันนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวมาดูกันครับอันนี้เอาใส่แค่เจ็ดวันนะครับออกจาก แยกอนุบาลครับ เนี่ยครับ จากต้นเล็กๆจากต้นแบบนี้ครับ เนี่ยต้นกระถางแบบนี้ครับ แค่เจ็ดวันครับเอาไปใส่นั่นครับพร้อมขายเลยครับพี่น้องครับ ไม่น่าเชื่อเลยครับ บ่หวงสูตรครับพี่น้องบ่หวง เนี่ย ไม่หวงสูตรครับเอาไปใช้ได้ครับแกบอก แต่ว่าเราต้องอบแค่ ประมาณเจ็ดวันถึงสิบวันนะครับถ้าเราอบเยอะ มันจะทำให้ บอนมันจะสูงขึ้นเพราะมันจะหาแสงใช่ไหมครับแล้วมันจะไม่แข็งแรงแล้วมันจะไม่สวยมันจะสูงเกลียวเดียวเคียง ไม้ขั้นสาวนี่ครับ เนี่ย เราก็จะเปิดไฟเนี่ยอย่างนี้ปุ๊บ เดี๋ยวจะเอาต้นนี้ลองดูนะครับแค่เราแค่ปุ๊บ เราเอาเอาออกจากนี่แล้วใช่ไหมครับ เนี่ย เราก็เอาลงเลย จะเอาลงให้ดู นี่ครับ นี่ครับเอาลงใส่น้ำไว้อย่างนี้ครับนะต้นนะครับ เห็นไหม นี่ครับเอาลงใส่น้ำไว้ อย่างนี้แค่ เจ็ดวันครับ แล้วก็เอาออกครับ แล้วก็ถ้าเราจะอยากเลี้ยงให้มันเป็นกอหรือเป็น ฟอร์มกอใหญ่ๆก็เอาไป ให้มันโดนแดดโดนอะไรมันจะได้แข็งแรงขึ้นแต่นี่แค่ ถ้ามันกาแม่นใส่กันแม่นดำหน้าแม่นใส่ ยูเรียไหมครับตอนกาไหมให้มันขึ้น เนี่ยอันนี้เหมือนกัน ให้มันขึ้นได้ไว้ปุ๊บแล้วมันก็ เลื่อนเติบโตมันเองครับแล้วก็แค่ปิด นี่ปิดปุ๊บ เป็นไดสร้างโอโมนิฟาย แต่ได้ผลครับลองแล้วครับได้ผลครับ เอามาใส่ครับ นี่ครับ แค่เจ็ดวันครับพี่น้องครับ เดี๋ยว จะมีอนุบาลตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวผมจะ เอาออกไปให้ดูนะครับว่าผมจะเอาไปไว้ตรงไหน แล้วมันจะฟอร์มกอแล้วมันจะแข็งแรงไหม เดี๋ยวผมไปคลิปต่อไปครับกดติดตามไว้เลยครับ นี่ครับ สวยๆทั้งนั้นพี่น้องครับ อืมนี่แหละสวยๆครับ นี้ก็ฮกหลง ชายชล ชายชลก็เหลือนะครับ แต่ผมขอเก็บเป็นพ่อพันธุ์ ที่ลูกค้าสั่งมาก็หมดแล้วครับ เอาขายหมดแล้ว โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ ก็ขอ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องบอนสีคนบ้าบอนด้วยนะครับ พี่น้องเพื่อจะเป็นแรงใจให้ ลูกหลานมีแรงทำคลิปต่อไปครับผม